สวัสดีครับ รายการ สองตอวาไรตี้ทริปปลดล็อกโควิดเฟสสี่นะครับ ที่หัวหินปราณบุรี ต่อต้อยนะครับ เพลิดเพลินกับมุมถ่ายรูปที่ร้าน Memory House นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากพักผ่อนนะครับ ก็แวะมาเที่ยวกันได้ที่นี่ครับ หัวหิน
จะมาเล่นสวนสนุกเหรอคะ
ไม่ใช่ มาที่ร้าน Chocolate Factory นะคะ
อ่า ค่ะ
แต่สาขาที่หัวหินนะคะเขาก็มีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน
อ่าฮะ อืม ค่ะ
ว่าแตกต่างกับสาขา
ค่ะวันนี้วันใหม่แล้วนะ
ใช่เช้าอีกวันหนึ่ง
โอเค ได้ค่ะ
ได้ข่าวว่ากรุงเทพฝนตกหนักมากน้ำท่วม
เหรอแล้วบ้านเราไม่ต้องเอาเรือเข้าเหรอ
ต้องพายเรือ หนูก็เช่าเตรียมเช่าเรือไว้ก่อนเลยนะ
เออโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ตรงนี้
ร้านต่อมาที่ สองตอนะครับ แวะมาพักผ่อนก็คือร้าน TheChocolateFactory สาขาหัวหินครับ
The Chocolate Factory นะครับ ร้านสวยเพื่อเป็นการยืนยันว่าอยู่ที่สาขาหัวหินนะครับ
บรรยากาศอันแสนอบอุ่นนะครับ ด้วยการตกแต่งร้านด้วยโทนฟ้าขาว มีมุมสบายๆให้นั่งทานนะครับ ทั้งอาหารอร่อยๆหลากหลายเมนู และเมนูขนมหวานที่สายช็อกโกแลตไม่ควรพลาดนะครับ เพราะบอกเลยว่าเด็ดสุดๆไปเลยละครับ สองตอสายหวานของเรานะครับ เดินเข้าร้านอย่างว่องไวครับ
สเต็กอกไก่สอดไส้ผักขมชีส มันกิน
บรรยากาศในร้านนะครับ กว้างดีครับ
นอกจากช็อกโกแลตแล้วนะครับ อาหารการจะกินยังน่าทานเอาซะมากๆเลยล่ะครับ
อยู่ในร้าน
The
Chocolate
Chocolate Factory
Factory นะคะ
เราต้อยสั่งอะไรไปบ้าง
ก็สั่งปลากระพง
อ่า
ปลากระพง
อ่าฮะ
นะคะ
พิซซ่า
แล้วก็พิซซ่าแล้วต่อต่อล่ะ
อืมแล้วต่อสั่งสลัดกับคาโบนาร่า
สลัด โอเค
อืมอ่ะ
มีสามสาขา
อืม
มีสามสาขา
อืม
เขาใหญ่หัวหิน
เขาใหญ่
ใหญ่
พัทยา
หัวหิน
หัวหิน
ใต้
พัทยาใต้ แต่พัทยามีสองสาขาด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ติดกับโรงแรม ที่เราไป ที่เราไปนอนอะ
อืม
เลอนาซองอะ
อ่า
เออที่ถ่ายเมื่อวานที่ถ่ายต้นไม้สีชมพูสวยๆไม่ชวนนะ
อืม
ไอ้ขี้เหร่อย่างเงี้ยลมเสียแล้วเรียกไป
อืม
ก็หนูชวนพี่ลินแล้ว แต่พี่ลินพี่ลินบอกว่าไม่ไปฉันจะนอน
ไม่ก็เธอบอกว่าเธอ นี่เปิดใหม่มาเตอร์
นี่น้ำจิ้มของเรา ท่านผู้ชมถ้าน้ำจิ้มเหลือเยอะจะแปลกใจนะ
ก็ไม่ได้ถ่าย
เพราะว่าตอต้อยเขากินได้น้อยลง น้ำจิ้มก็เลยเหลือ อ่ะลองดูซิ อันนี้เส้นเฟตตูชินี่ เฟตตูชินี่เห็ดทัฟเฟิล
เห็ดทัฟเฟิล
อ่า
อร่อย
ลองดู
อร่อยค่ะ
นี่ไง
อร่อยทุกอย่างเลยยกเว้นอย่างเดียว
โอเคนะอ่านั่นเดี๋ยวเรามารอดูรายการที่เราสั่งนะคะ
พิซซ่าหน้าบางนะคะเขาก็จะหน้าเขาก็จะใส่เบคอนแฮมแล้วก็มะกอกดำ
อ่า แฮม อืม
นะคะเดี๋ยวจะลองชิมดู
น่ากินมาก นะ
ใช่
ดูน่ากินมาก
โอ้ชีสยืดชีสยืดเลยค่ะ ชีสยืด
ชีสยืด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 อื
ค่ะจะได้ส่งต่อขอบคุณค่ะ
ม น่าทานมากน่าทานมาก
น่าทานไหม ก็
เมื่อวานเลยเหมือนกัน เมื่อวานนินทาตะไก่ให้ก้อยกับตาฟัง
เหลือมา
โอ้ยมิลากับมาโก้ชมว่าตะไก่ รอตะไก่นมตะไก่แก่
ดูนะ
มาชิมหน่อย
เป็นไง อร่อยใช่ไหม
ชีสเยอะอยู่
อืมกินแล้วชุ่มปากอ่ะ
อืม
เดี๋ยวค่อยดูเมนูต่อไปนะคะ
อือฮึ
อ้าวสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่า
อืม
ส่วนอันนี้สลัดซีซ่าซีซ่าสลัดนะคะ
นะฮะ ลองชิมดู ว่ากับที่เราชอบสู้กันได้ไหม
แล้วก็เขาก็จะมี
แฮมแฮมทอดกรอบ
อืมกับมะเขือป่ะ
อ่า ไม่ใช่
ต่อยเขารู้เรื่องอ่ะ
เออเขารู้
นะคะ
นะคะ ลองชิมดู แล้วเดี๋ยวคาโบนาร่าเดี๋ยวต่อต่อชิมให้
ใช่
ถ้า มา คุยอะไรกันกินข้าวคุยกับหมวยเหอะ
อืม
เป็นไง
ชื่อฉันอะ
เหมือนเจ้าอร่อยที่เราชอบใช่ไหม
วายหน่อย
อ่าตอนนี้ก็เป็นคาโบนาร่าเดี๋ยวต่อต่อจะชิม
เออ
อันนี้นะคะ คาโบนาร่านะคะก็จะมีแต่เส้นแล้วก็มีเบคอนหนึ่งชิ้น
อือฮะ อือฮึ
แล้วก็มีเห็ดนะคะเดี๋ยวต่อต่อจะเป็น
แล้วก็แฮม มีแฮมด้วยพี่ต้อยอ่า
อ๋อแฮมแฮมชีส
ใช่
นะคะเดี๋ยวให้ต่อต่อชิมนะคะอันนี้
อืม เออนี่แน่ เขาบอกคนกินสปาเกตตี้เป็น
ต้องม้วน
ต้องใช้ช้อนม้วน
อืม
เดี๋ยวต่อขอเติมซีฟู้ดนิดนึงตัดเลี่ยน
แต่ครีมชีสเขาอร่อยนะ
เออน่ากินเพราะว่ามันดูมันไม่ข้นเกินไป
ใช่
ไม่เป็นไรเอาไปทานเลยค่ะ
อืม
มีเยอะตรงนี้มีเยอะ
เป็นไงคะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหน
เส้นเขากำลังดี
อะ เส้นกำลังดี
ที่เส้นแข็งไป
อ่าฮะ
แล้วตัวครีมก็ไม่เป็นก้อน
อืมโอเค
อืม
ได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ของกินเยอะขนาดนี้นะครับ จะทานขนมไหวไหมนะต่อต่อและต่อต้อย
ปลากระพงย่างนะคะเขากิวมาน่าทานใช่
ย่าง อืม เสิร์ฟมากับมันบด ไหนก็บอกว่าถ้าอยากอยากกินอร่อยอืม
ครีมมันบดนะคะ
ก็ต้องบีบมะนาวนะแต่ต้อยกินเปรี้ยวไม่ได้
เดี๋ยวเราเขา
มะนาวไม่ต้องบีบนี่ไงเอามะนาว
มันซื้อห้าบาทสิบบาท
ใช่
เอาหัวค่ะ
หางหางนิดเดียวนะนี่
อ่ะ นี่นะคะ
อืม
ที่มันทำที่มันร้อน
เนื้อไม่ขึ้น อืม
อืมตัดไม่ขาดเนี่ย
กัดไม่ขาด
อืมต้องตัดให้ขาด เราต้อยเป็นคนมีเยื่อมีใยค่ะ
นี่ขอ
ตัดอะไรก็เลยไม่ขาด
มันบดเลย
มันบด
ก็โอเคแต่มีอันนั้นเห็นเห็นลูกบอกอันนั้นหวาน
ขออีก
ผักขมนะคะ
ผักขมด้วย
โอเค
อันนี้นี่คนกินนะครับเนี่ยเยอะๆเนี่ย
อืมค่ะ อ่าวางไว้แป๊บหนึ่ง อ่าแต่ต้อยรับสลัดวางไว้ก่อน
ที่หลังนี้สั่งสลัดแยกน้ำให้หน่อย
อืม
อืม
อืมวางนะมีที่วางไว้ ไม่รู้
ก่อนนะคะ
อืมโอเคค่ะแต่ต้อยชิมปลา
ชิมปลาหน่อยนะ
อืม
ขอบคุณนะครับ
ถ้าถ้ามันเสียนะ ถ้ามันถ้ามาลงเสียนะ ขายไม่ได้อร่อย ถูกแล้วแล้วผมรับมารถตรงคนแพง คนแพงแต่ว่าไม่
นะครับโอเคนะ ได้นี่ก็เป็น ร้าน The Chocolate Factory สาขาหัวหิน
The Chocolate Factory ใช่
อาหารก็มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอขนมเพราะมีคนบอกว่าขนมหวานอร่อยมากนะจะดูว่าน่ากินขนาดไหน
อือหือ ของหวานของที่นี่เขาบอกว่าช็อกโกแลตโดมค่ะ
ชื่อ อื
นะคะแล้วเขาก็จะมีน้ำช็อกโกแลตมาให้นะคะแล้วก็ราด
ม อ่า แล้วมันจะละลายใช่ไหมละลายไหม
แล้ว น่าจะละลายเพราะช็อกโกแลตร้อน
ร้อนใช่
อืมแล้วก็เห็นไหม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 
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นลาวาเห็นไหมคะ
อื มใครแนะนำคะ
เออประธาน
ประธานท่านประธาน ท่านประธานบริษัทที่ตาต้อยทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ
อาตาต้อยลองชิมซิเป็นยังไงรสชาติ
เขาต้องเอาช้อนกลางมา
เออ เสียสละช้อนกลางอันหนึ่ง
ช้อนกลางอันหนึ่ง
สวยนะหน้าตาสวย
มาม่าร้อง
แล้วข้างในเป็นอะไรตาต้อยไอติม
รู้สึกจะเป็นไอติม
อ๋อข้างในเป็นไอติม
นาทีมาม่าร้อง
อื
มาม่า
ม เดี๋ยวต้อยลองชิมดูอยากจะรู้
เป็นไอศครีม
อืม
มากลัวเลยมา
แต่แปลแปลว่าไอศครีมเขาฟรีซมาแข็งเลยนะ
ให้มารับผิดชอบไงแต่มา
ใช่
เพราะราดไปนานยังไม่ละลาย
รับผิดชอบไม่ไหว
แล้วก็จะมีนี่
นะฮะ
แล้วก็กินได้นะ
ตัว
สตรอเบอรี่ถั่ว
ถั่วเพราะว่า ช้อนเรายังไม่ได้ไปนั่น
อืมอืม
นะคะเดี๋ยวจะชิม
โอเคเอาลองชิมดู
เป็นไอศครีม
อืม
อืม
ยังไง
อร่อยโออิชิ
สำหรับคนที่ ชอบ
เย็นเย็นมันมันๆ
ช็อกโกแลตที่
เข้มข้น
dark dark
อ๋อเข้มข้นโอเค
คือไม่หวานนะคะ
ค่ะ
อืม
นะครับนี่ก็เป็นช็อกโกแลตโดม
แล้วเขาก็มีพวกถั่วอะไรอะไรอย่างเงี้ยอัลมอนด์โรยมา
อ่า ถั่วอัลมอนด์โรย
ผลไม้
ป่น
อันนี้อะไร
ใช่ไอศครีมค่ะ
อืม
โอเค
นี่นะคะปิงซู
นะฮะ
ปิงซูเขาเรียกอะไรนะ
ช็อกโกแลต
บิงซูช็อกโกแลตแล้วก็มีไอออกมา
อืม ใจไอซ์ไง
ไดไอซ์เขาทำนะคะให้เป็นออกมาเหมือนน้ำพุเนาะ
อ่าสวย
เหมือนควัน
ได้เห็นขนมหน้าตาน่าทานนะครับ สองตอของเราก็ชื่นใจนะครับ ได้ชิมสักนิดนึงก็นอนหลับฝันดีแล้วล่ะครับ
อ่าแล้วอะไรต่อคะ
อ๋อกำลังอ่านประวัติ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็คือทริป <coughs> ปลดล็อกโควิดครั้งที่สี่
อืม
นะคะทริปนี้เราได้มาหัวหินนะคะเพราะว่ามีญาติมาฉีดวัคซีนก็เลยตามมานะคะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ก็ยังมีร้านที่เปิดอยู่ก็บางร้านก็ปิดธุรกิจไปเยอะนะคะ
อืม อืมใช่
ก็ยังคนยังน้อยอยู่นะคะเพราะเพิ่งเปิดล็อก
อ่าฮะ
ยังไงนะคะท่านผู้ชม ถึงจะเปิดล็อกแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนใส่แมสนะคะล้างมือเป็นประจำนะคะ
อ่าฮะ อืม อืม
รักษาระยะห่างนะคะ
อ่าฮะ
เราเราจะได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกั่นอย่าง
ใช
อย่างราบรื่นประเทศไทยจะได้
อืม
เปิด ให้ต่างคนต่างชาติเข้ามาได้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ เพราะประเทศเราอยู่ได้เพราะการท่องเที่ยว
ใช่
ถ้าเกิดมีโรคติดต่อเยอะนักท่องเที่ยวก็ไม่มากัน
ค่ะหวังว่านะคะพวกเราทุกคนนะคะ
นะฮะ
คงจะรักษาสุขภาพให้ดีนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
วันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชม จาก ที่นี่หัวหินนะคะแล้วดูว่าทริปหน้า
หัวหิน ค่ะ อืม
ว่าถ้า
ที่ไหนที่มีที่ปลอดภัย
ที่ปลอดภัย
อ่าที่ไปได้สองต่อก็จะพาไปนะครับ
อ่าใช่ใช่เราก็พยายามจะไปที่ไม่เป็นสีแดงเข้ม
อืม อ่าฮะ
นะคะเป็นที่ โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างทะเลอย่างเงี้ยใช่ไหมกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
อ่าฮะ ใช่แล้วก็จะไม่ไปเป็นภาระให้กับที่ที่เราจะไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้ามีกฎว่าที่นั้นห้ามคนนอกเข้าเราก็จะไม่ไปนะครับ
ใช่ เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาก็จะให้เราแสดงหมอพร้อมแล้วว่าเราฉีดครบสองเข็มไหม
ใช่ ใช่
ฉีดฉีดครบสองเข็มเขาก็ให้เราเข้านะคะท่านผู้ชมยังไงก็อย่าไปต่อว่าเขาเลยนะคะเพราะว่า
อ่าฮะ ใช่ อืมมันเป็นกฎต้องรักษาไว้อืม
มันเป็นกฎเขารักษาไว้เพราะว่ากลัวร้านเขาอ่ะมีคนติดเชื้อเข้าไปเขาจะต้องโดนสั่งปิดอีกนะคะท่านผู้ชม
อ่าฮะ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะสองตอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าว่าสองตอจะพาท่านผู้ชม
อ่าฮะ ครับ
ผ่านพ้น
อืม
ปลดโควิดครั้งที่สี่ไปที่ไหนต่อนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
วันนี้ต่อต้อยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับต่อต่อเข้าไปก่อนนะครับสวัสดีคร
บ๊ายับายขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะคะค่ะ
บ ทุกทุกคนปลอดภัย
ปิดทริปหัวหินปราณบุรีของสองตอกันแล้วนะครับ ปลดล็อกโควิดแบบเต็มที่เมื่อไหร่สองตอจะพาไปกินสวยเที่ยวอีกแน่นอน ติดตามพวกเรานะครับไปกับรายการสองตอวาไรตี้ ทริปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เก็บตกนะคะเก็บตกก็ยังเป็นที่ชะอำ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือตอนนี้อยู่ชะอำ
อยู่ร้าน
ก็จะมาร้านพันสุข
พันสุขเป็นร้านอะไรคะ
ร้านพันสุขก็จะเป็นร้านขายขนมหม้อแกง
อ๋อ
นะคะเขาบอกตอนเนี้ยขนมหม้อแกงร้านนี้อร่อยแล้วก็เขาก็เปิดมานานแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน
อืมอืม อ่าฮะ ไป ได้ค่ะเดินนำไปเลยค่ะ โหร้านใหญ่มากเนาะ อืมร้านใหญ่
ขายหลายอย่าง
ไหน ขนมหม้อแกงที่เจออร่อยอยู่ตรงไหนที่บอกมีให้ชิม
ขนมหม้อแกงอยู่ตรงไหน
อืม
มีขาย
น้องครับขนมหม้อแกงอยู่ตรงไหนครับ อ่าโอเคขอบคุณครับ ของกินเยอะมาก
ขาย สารพัดอย่าง
อ่า
ทองหมก
อืม
กล้วยอะไรพวกเนี้ย
ใช่ แต่จุดประสงค์เราคือเราจะมาดูขนมหม้อแกงที่บอกอร่อยไง เรื่องอะไรพี่ใต้ขวามือ นี่ขวามือนี้ อืม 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 อ๋อก็น่ากินนะเออที่เล็กๆอืม
ถ้วยเล็กๆก็คือ
หม้อแกงเขามียี่สิบรสอืม
มีเขานี่เขามี น้ำหม้อแกง
น้ำตาลโตนด
ยี่สิบรส
อืม มีขนมชั้นทองหยอดเค้กฝอยทองเม็ดขนุน
อ่า เผือกแล้วก็ เอาอะไรดี
เออเอาเผือกไหม น่ากิน
เผือก
อืม
มีอะไรอีก
แล้วก็เออ
ฝอยทอง
ก็มี เขามีเกาลัดด้วยนะ
เหรอ
เออนี่ไงเยอะจังเลยอ่ะ มีสาข้าวโพด
อืม
มีลูกตาลสดด้วยนะ โหมีสารพัดอย่างเลย
อืม
อืม
เอา
อ่ะเราต้อยเลือก
คุณผู้หญิงสั่งไว้
เปล่าครับผมซื้อไปฝากครับ
อ๋อซื้อภรรยาเอาเองอ่ะตาต้อยเลือก นะ ตอนนี้ก็จะถ่ายรายการอย่างอื่นต่อนะครับโอ้โหดูสิของกินเขาเยอะ นะ สามอย่างร้อย อืม เนี่ยร้านเขาใหญ่มากท่านผู้ชม โอเค ของกินเยอะ
สาม
เกาลัดด้วยพี่ต้อย
โอเคโอเคโอเค
ต่อต้อย เกาลัดไง
โบราณ
เกาลัด
เกาลัดสาม
เผือก เกาลัดสามเผือกสาม
เผือกสาม ต่อเอาตะกร้า ยาเอาตะกร้ามาอันหนึ่ง
ขอตะกร้า
อ่า ไม่เผือกสามเกาลัด
แล้วก็เกาลัดเกาลัดสาม พอเหรอ ข้าวโพดก็ได้
เอาข้าวโพด
อืม
เผือกสาม
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดสักสามเหรอก็กินใช่ไหม
สาม อย่างละสามนะ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็น่ากินพี่ต้อยมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนเหรอ
เออ
เอาธรรมดาไปเอาอะไรที่แปลกๆแต่กล้วย
เออ
อืม
อ่า มะพร้าวอ่อนไปเอาแล้วกัน เขาต้องสามอันร้อยนี่
เออ
เออ เอามะพร้าวเอามะพร้าวสามอันพอแล้ว
ไม่เอามะพร้าวกับอะไรอ่ะเอามะพร้าวหนึ่ง
มะพร้าวอันหนึ่ง
original สอง
original สองโอเค
อ่ะ
อ่า
อ่ะตะกร้าอาจ่ายของคุณต้อย
อืม
นี่ของคุณต้อย
อืม
หนึ่งสองสามสี่สี่ร้อยเดี๋ยวเอาเงินให้สุยาก่อน
อืม สามร้อยเธอไม่ต้องให้ฉันเลยเธอออกไปเลย
อ่ะ เดี๋ยวยืมเงินให้สุริยาโทรศัพท์
อ่าโอเคค่ะ เป็นไงคะนี่ก็เป็นเก็บตกต่อต้อยเนอะกับต่อต่อนะคะ
ใช่ใช่
พันสุกนะคะขา
ของหลายอย่างมาก
ขาทางวิ่งเข้า เข้ามาในกรุงเทพนะคะ เขาอยู่ทางขาเข้านะคะยังไม่ใช่ขาไปหัวหินนะ
เขาก็มีบ้าบิ่นเนี่ยเนี่ย
อ่าไหน บ้าบิ่นอืม แต่เราไม่รู้ว่าโอ้ก็เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะ
แต่มีข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ
ที่ใต้เขาเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะ พอไปปิ้งก็น่าจะกินนะแม่ดูน่ากินเลยนะ
เนี่ยเนี่ย
อืม ก็ลองไปอ่านแม่กินได้
บ้าบิ่น
เออ
ขายอันเท่าไหร่
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเก็บตกของสองตอนะครับ
อ่ะสุริยา